อะไรครับผมอ่านนี้เป็นหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับผมจาก Cryptocurrency นะครับผมสะเทือนติ่งส้มอาจารย์ตั้มฉายฉากทัศน์ เก็บภาษีคนรวยพรรคก้าวไกลอาจจุดชนวนปัญหาในอนาคตเรามาฟังกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราอ่านหัวข้อทั้งหมดก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา อธิบายกันว่าเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับผมอาจารย์พิริยะนะครับผมพิริยะสัมพันธรารักษ์นะครับผม หรืออาจารย์ตั้มนะครับผมทายาทสายตรงของลุงโฉลกของเรานั่นเองนะครับผมสัมพันธรารักษ์นะครับผมกูรูด้านการลงทุนและด้านลงทุนด้านสินค้าโภคภัณฑ์นะครับผม Commodity Future รายแรกของไทย ลิ้นพันกันมั่วหมดแล้ว ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงนโยบายเก็บภาษีความมั่งคั่งหรือ Wealth Tax ซึ่งหนึ่งในนโยบายของพรรคก้าวไกลผ่านโซเชียลมีเดีย Facebook ของตัวเองว่าอาจส่งผลต่อบริบทของการลงทุนของประเทศไทยโดยอาจารย์พิริยะได้กล่าวว่าคิดยังไงกัน Wealth Tax หมายถึงสินทรัพย์อยู่เฉยๆไม่มีกำไรแต่มูลค่าเพิ่มก็ต้องจ่ายนะ นั่นหมายความว่าในทางโครงสร้างมันคือการดูดเงินเอาเงินออมออกไปให้กับรัฐนั่นเอง ยังพอมีที่หายใจได้บ้างว่ามีการกำหนดขอบเขตที่300ล้านบาทขึ้นไปทำให้ไม่กระทบกับคนส่วนใหญ่ ผลกระทบที่คาดจะเกิดขึ้นก็คือใครที่มีทรัพย์สินเกิน300ล้านจะเริ่มพยายามหาทางแปลงทรัพย์สินเหล่านั้นให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถหลบเลี่ยงภาษีได้เช่นการโอนทรัพย์สินเข้ามูลนิธิตนเองหรือแปลงเป็น Bitcoin แบบ non KYC และเก็บไว้เงียบๆจะเกิดอาชีพที่ปรึกษาการบริหารจัดการสินทรัพย์สินที่วัดผลงานกันที่ความสามารถในการทำให้สามารถรักษามูลค่าทรัพย์สินได้ ดังนั้นหวังว่าจะสามารถเก็บ Wealth Tax จากกลุ่มคนรวยได้จะทำได้เพียงระยะหนึ่งเท่านั้น คนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเยอะแต่ไม่ได้รวยและกำลังรวย ซึ่งจะยังไม่มีปัญญามาบริหารตรงนี้โดยอาจจะได้มาด้วยมรดกได้รับที่นาคุณทวดมาอะไรงี้แบบนี้ซวยต้องโดนบังคับขายที่มาจ่ายภาษีทำให้ไม่สามารถส่งมอบ generational wealth ได้ หรือก็คือส่งต่อเป็นรุ่นต่อรุ่นนะครับผม โดยจากหน้าที่การงานแต่300ล้านนี่ก็เป็นระดับที่สูงพอสมควร ในระยะยาวถ้าไม่มีการปรับระดับอาจจะเป็นปัญหาได้เพราะแม้300ล้านบาทจะดูมากในวันนี้แต่อีก10ปี30ปีมันอาจจะไม่ใช่เงินที่มากนักก็เป็นได้ซึ่งจะคล้ายๆกับการกำหนดขอบเขตการตรวจสอบใน US ตั้งกรอบไว้600ดอลลาร์ต่อปีซึ่งจะเคยเป็นยอดที่สูงมากในอดีตแต่ปัจจุบันนี้โดนแทบทุกคน is taxation cheap แน่นอนว่า <laughs> อันนี้คงไม่ต้องพูดว่าอะไรที่เกี่ยวกับภาษีกระโจนนะครับผมไม่ต้องพูดแน่นอนว่าเป็นคำถามที่เหล่าเสรีนิยมถามแน่ๆซึ่งก็แน่นอนว่าในที่สุดวันวัดกันที่ว่าเงินนั้นถูกเอาไปใช้ทำอะไรหากเงินภาษีถูกนำไปพัฒนาประเทศเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินโดยรวมมากกว่าที่จะเก็บไว้เก็บไปคนก็ไม่ว่าอะไรแต่บทศาสตร์สอนให้เรารู้ว่า หน่วยงานราชการนั้นไม่มีทางใช้เงินให้เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพสูงสุดได้มากเท่าเอกชนจึงทำให้ภาพรวมภาษีถูกมองว่าเป็นการดูดเอาผลผลิตจากเศรษฐกิจไปเผาทิ้งเล่นๆทั้งนี้ทั้งนั้นยังต้องดูนโยบายทางการเงินด้วยถ้ารัฐยังเดินหน้าทำลายมูลค่าเงินต่อไปเก็บอย่างไรก็ไม่คุ้มเพราะการทำลายล้างมูลค่ามันสูงกว่าการเงินเฟ้อที่แท้จริงเสมอต้องรอดู ขณะที่ สิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลกล่าวว่าการกับไทย Publica ถึงนโยบายการเก็บภาษีความมั่งคั่งว่าเดิมคิดว่าถ้าเก็บภาษีส่วนนี้จะมีคนหอบเงินหนีไปต่างประเทศแต่เวลานี้ประเทศไทยได้เป็นภาคีเครือข่าย OECD ทำให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล Foreign Resident ที่ไปซื้อทรัพย์สินในต่างประเทศได้โดยไม่ได้แลกข้อมูลเฉพาะสมาชิก OECD เท่านั้นแต่แลกกับ 190 ประเทศทั่วโลกรวมถึง British Virgin โดยประเมินว่าถ้าเก็บภาษีจากคนที่มีทรัพย์สินมากกว่า300ล้านบาทขึ้นไปจะได้รายได้ 60,000 ล้านบาทสุดท้ายจะมีการเพิ่มอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็น 23% ที่ผ่านมาต่ำเกินไปเพราะปัจจุบันภาษีเงินได้นิติบุคคล บุคคลธรรมดาจะเก็บอยู่สูงอยู่ที่ 35% จึงทำให้การเลี่ยงไปจ่ายเป็นเงินปันผลส่วนหนึ่งโดยเงินปันผลมาจากกำไรบริษัทเป็นกำไรที่จ่ายภาษีปัจจุบัน 20% ส่วนเงินปันผลภาษี 10% รวมแล้วจ่ายเงินภาษีเพียง 28% ถ้าขยับภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็น 23% จะทำให้รูปแบบการจ่ายภาษี เสียภาษี 32% ใกล้เคียงกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามากขึ้น โอเค เรา ฟังตรงส่วนนี้เสร็จปุ๊บเรามาดูคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งว่าคอมเมนต์รู้สึกกันยังไง อยากบอกว่าคนรุ่นใหม่ไม่ได้เก็บเงินไว้ในรูปแบบเงินสกุลทางการแต่ไปเก็บรูปแบบในดิจิตอลที่ตรวจสอบไม่ได้เลยมีการโอนทรัพย์สินไปซ่อนกันไว้เยอะมากหรือเปล่าจึงเป็นที่มาของการผลักดันให้เรารองรับเงินดิจิตอลมากขึ้นแม้จะเป็นเงินไม่ได้มีค่าอะไรในโลกแห่งความเป็นจริงแต่เหมาะกับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เอาเงินไปซ่อนแม้เอาเงินไปซ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองรุ่นใหม่และนักการเมืองหลายๆคนที่ไปสนับสนุนเงินดิจิตอลเพราะมันไม่สามารถตรวจสอบได้เจอได้ง่ายเราระบุว่าได้ว่าบัญชีไหนคือของใครจริงหรือไม่เราลองคิดดูบิลเกตส์วอร์เรนบัฟเฟตต์ตั้งมูลนิธิของตัวเองขึ้นมารวมถึงเศรษฐีในสหรัฐอีกหลายคนเพราะเขาต้องการเลี่ยงการเสียภาษีจากรายได้จำนวนมากและยังใช้มูลนิธิตั้งขึ้นเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตนเองด้วยโอเคเรามาดู ดูต่อไปได้วะช่างแม่งเถอะไม่เป็นไร โอเคเรามาฟังมุมมองความคิดกันนะครับผม มุมมองความคิดที่ รองหัวหน้าพรรคนะครับผมที่วางไว้เนี่ยของพรรคก้าวไกลนะครับเขาพยายามมองว่าเอ้ย รายได้เพดานภาษีเนี่ยของรายได้บุคคลธรรมดาที่สูงสุด 35% เนี่ยบางคนก็ย้ายไปทำบริษัทเพื่อที่จะลดภาษีเงินได้ส่วนบุคคลตัวส่วนนี้ไปนะครับผมเป็นนิติบุคคลแทนซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าทำไม 32% กับ 35% มันต่างกัน 3% นะครับผม 3% นี้ถือว่าเยอะไหมถือว่าเยอะถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ในมุมมองของบางคนบางท่านนะครับผมการเสียภาษี การสร้างบริษัทหรือการทำอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ต้องมีมุมมองในการทำนะครับผมเพื่อขยายสืบเนื่องต่อไปถ้าเขาไม่ได้ประโยชน์ในการทำบริษัทเขาจะทำเพื่ออะไรครับผมไม่ได้เอาเขาไปตั้งบริษัทต่างประเทศเพอเบอร์ในแกปของภาษีอาจจะถูกกว่าด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนเรื่องพวกนี้เนี่ยเราพูดกันให้ฟังนะครับผมแต่แน่นอนในอนาคตเราอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้นะครับผมหรือรัฐบาลนี้อาจจะไม่ หรือก้าวไกลจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ได้ <laughs> ก็เป็นไปได้ ซึ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับผมต่อไปในอนาคตเนี่ยคือถ้ามองตารางของ text ไว้อย่างนี้นะครับผมโอกาสในการเติบโตของประเทศเรานะครับผมคนที่มีรายได้สูง จากเติบโตขึ้นเป็นรายได้สูงเนี่ยอาจจะลดลงนะครับผมแต่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ในประเทศนะครับผมและนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับผมที่เป็นแนวคิดของอาจารย์พิริยะนะครับอาจารย์ตั้มนะครับผมซึ่งผมมองว่า ทั้งสองส่วนเนี่ยเป็นการมองถึงความร่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้ อาจจะถึง 80-90% เลยนะครับผมแต่ ผมคิดว่า 100% นี้อาจจะเยอะเกินไปแต่ 80-90% ก็คือความเป็นไปได้เต็มร้อยแล้วล่ะครับผมแน่นอนครับผมส่วนนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกท่านนะครับผมมองแนวคิดของการวางธุรกิจนะครับผมแนวคิดของการทำธุรกิจในอนาคตด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่า รัฐบาลใหม่เข้ามาจะเฟื่องฟู เต็มที่นะครับผมทุกอย่างมันมีได้มีเสียนะครับผมและคุณพร้อมที่จะเสียมันหรือเปล่านั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ติดตามบนและ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์จำนะครับผมอาจารย์ขอบคุณ manager นะครับผมหนังสือพิมพ์ manager ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ